กุฏิหลวงพ่อจ้ะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ไปอยู่ดอกเพิ่นออกจากเอาของขึ้นไปเก็บเทิงเลยจ้ะ
อ๋อ ครับ
โอ้เอาของ
เอาของที่
ตรงนี้เป็น
ไปไว้
สำคัญ
โพ้นบอกคุณแม่อยู่นี่
เป็นโพนจ้ะเป็นโพนบ่มีเสาหยังแต่ว่าก็คือก่ออิฐตั้งขึ้นไปเลยจ้ะเทแล้วก็ก่ออิฐขึ้นไปจังซี่นะจ้ะ
อ๋อ ครับอ๋อก็คือสิเอาของ เป็นพวกพระเป็นพวกอิหยังขึ้นไปเก็บไว้ข้างบน
เป็นพวกของใช้ของหยังเพิ่นทุกอย่างที่สำคัญน่ะจ้ะขึ้นไปไว้เทิง
อ๋อที่สำคัญสิเอาเก็บไว้จั่งซี้
จ้ะ
ค่ะ
นะครับเนาะ
อันนี้ก็รูปปู่นี่ก็รูปพ่อเพิ่น
ครับอ๋อนี่นะ
ค่ะ
รูปพ่อ
ครับ
เพิ่นมาติดไว้
ครับ ครับ อ๋อนี่นะครับเนาะ
อันนี้ข้างใต้เป็นรูปพ่อข้างใต้
ครับ
ข้างใต้ข้างเทิงเป็นรูปน้องพ่อข้างเทิงบอกพระ
ค่ะ
ครับ โอ้ก็คือตรงนี้สิเฮ็ดไว้ให้คนมากราบไหว้สักการะ
จ้ะแปลว่าผู้พ่อสิเป็นยอดน้ำใช่ไหมจ้ะ
โอ้ โอ้ตรงนี้เป็นยอดน้ำบ่คุณแม่
นี่เป็นยอดน้ำเลยจ้ะเดี๋ยวเพิ่นตรงนี้เพิ่นจะเฮ็ดบันไดเป็นเพิ่นสิเอามีน้ำมาใส่อีกต่างหาก
เป็นยอดน้ำนะคะ
ครับ
ได้เป็นที่บูชาจังซี่ล่ะจ้ะตรงนี้
ครับ
ที่บูชา
อ๋อนะครับเป็นที่บูชานะครับเนาะยอดน้ำนะครับเนาะตรงนี้นะครับ ศาลาที่ ก็คือสันเข่าตรงนี้นะครับคุณแม่
จ้ะ
นี่นะครับก็ยัง เป็น ไม้ยูคานะครับเนาะแล้วก็สังกะสี นี่นะครับมันก็อยู่ แบบ
โอ้เป็น
ก็ลำบากพอสมควรเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
ที่ฉันข้าวตรงนี้แล้วก็เป็นที่นอนของปู่ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ของปู่ตรงนี้จ้ะของปู่
จ้า
อ๋อของปูอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับเนาะตรงนี้
ด้านหลัง
ค่ะ
เป็นศาลานะครับเนาะ เบิ่งนะครับเด้อนะครับก็อยู่แบบลำบากเนาะครับ เอาผ้ามากั้นไว้เนาะคุณแม่เนาะผ้ามากั้นกันฝนสาดนะครับ
ค่ะ นี่นะคะผ้า กันฝนสาดนะคะเป็นกุฏิของปู่เนาะค่ะของปู่ฉุนนะคะ
ผ้าย่างครับไปเบิ่งกุฏิกันจักหน่อยนะครับ
ค่ะ จะตามคุณแม่เข้าไปดูนะคะ
กุฏิของปู่นี่แหละกุฏิของปู่ที่เพิ่นอยู่
โอ้โห อย่างน้อนี่คุณแม่
ต่อเขาใส่มันไม่เปื่อยก็สิมันไม่โอ้ยไม่เปื่อยหรอกเนาะ
โอ
สิมัน้ไม่ย่าง
นะครับ
ไม่หยังแล้วบ่รู้จักจัก
ไม่แค้นไปซั่นล่ะจ้ะ
เป็น
ต่อหยังบ่
อืม
ต่อไม้โบราณเนาะคุณ
รู้จัก
ไม่โบราณ
แม่เนาะ
ต่อไม้
จ้ะ
จ้า
โบราณ
ไม่โบราณนี่แหละของปู่อยู่
โอ้ออกมา
ของปู่
โอ้อันนี้ปู่เพิ่นนอนอยู่กุฏิหลังนี้
จ้ะหลังนี้จ้ะนอนอยู่หลังนี้
โอ้นี่นะครับเนาะ
จ้ะ
โอ้กุฏิที่หลวงปู่
นี่นะครับเด้อเป็นกุฏิที่หลวงปู่เพิ่นอยู่นะครับ ก็ดู
ได้เอาเศษสังกะสีแล้วก็
โอ้นะครับเนาะ เศษสังกะสีแล้วก็เป็น
ฝาห้องน้ำเก่าๆมาเนาะค่ะ
ประตูบานประตูเก่าๆนะครับเป็นแผ่นป้าย
จ้ะ
มากันแดดกันฝนเนาะค่ะ
เป็นแผ่นป้ายเป็นอันนี้นะครับเนาะมาเฮ็ด กุฏิให้หลวงปู่เพิ่นอยู่นะครับ
อยู่อย่างจนๆ
จ้า
โอ้นะครับเนาะคันบ่
หลังคาก็รั่วด้วยเนาะคุณแม่
รั่วจ้ะ
โอ้อันนี้เขาเรียกแผ่นอะไรเนาะแผ่น
แผ่นนี้ยัง
ฟุกนะแผ่นฟุก
แผ่นในป้ายนะครับป้าย
จ้ะแผ่น
แผ่นฟุก
เก่า
ป้ายจ้ะแผ่น
ป้ายเก่านะคะ
ป้ายเก่าตามถนนหนทางนะครับ
ป้าย จ้ะ
นี่นะครับก็เป็นสังกะสี เอามาแอมกุฏิให้หลวงปู่เพิ่นอยู่นะครับก็
ค่ะ
จ้า
ถือว่าอยู่ลำบากเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าลำบากจ้าอันนี้แม่น้ำบ่อน้ำสร้าง
โอ้อันนี้
โอ
มีสวนดอกไม้พร้อมจ้ะแถวสวนดอกไม้นำแหน่
้
<laughs>
ได้เอาผ้า
อ๋ออันนี้ก็เป็นบ่อเนาะ
มา
จ้า
กางกันแดดกันฝนนะคะ โอ้ฝนตกก็รั่วนะคะนี่นะ
ตรงนี้เป็นต้นน้ำก็คือใส่น้ำตรงนี้ในตอน
ได้เอาแผ่นป้ายเก่าๆนะคะ มาทำเป็นสังกะสีนะคะ
โอ้มาขุดบ่อตรงนี้นะครับเนาะ ใส่น้ำตรงนี้อาบเนาะคุณแม่ ก็คือว่าง่ายๆมันบ่มีไฟฟ้า
จ้า
มันบ่มี น้ำน่ะมีก็คือมีเป็นต้นน้ำเนาะคุณแม่เนาะก็เลยตรงนี้สิเป็นน้ำเอาไว้ถ้าสันก็สันได้ตรงนี้ไว้ถ้าอาบเนาะ
จ้าจ้า อาบ
อาบนะครับก็คือใส่น้ำบ่อนะครับเนาะ
จ้า
โอ้หลวงปู่มาอาบน้ำตรงนี้เนาะแม่
นี่นะครับ
จ้า
ก็
อาบตรงนี้แหละ
ถือว่าลำบากพอสมควรนะครับเนาะแอดมินมาเห็นแล้วก็ถือว่า
ลำบากอยู่จ้าลำบากหลาย
ค่ะ
ลำบากเนาะ
จ้า
ก็คือ อยากจะได้กุฏิเนาะคุณแม่เนาะกับอยากได้กุฏิให้หลวงปู่เพิ่นอยู่เนาะ
จ้าจะได้กุฏิให้หลวงปู่ จ้าจะได้อีกจักหลังสองหลังพุ่นล่ะจ้ากุฏินี่
ครับ
จ้า
ครับ
เพราะว่าคันมันมีกุฏิเพิ่นก็สิอาจสิมีพระเพิ่นมาสิก็สิได้อยู่จั่งซี้นะจ้ะ
ครับอ๋อนะ
จ้า
ก็สิได้อยู่
ครับเนาะก็สิได้อยู่ได้สบายขึ้นว่าซั่นเถาะ
จ้าก็จะได้สบายขึ้น
จ้า
ก็สิได้สบายกว่านี้เพราะว่าตอนนี้ก็ยัง
จ้า แต่ว่าอั่น
อยู่แบบ
หน้าฝนมาสิก็ห่วงปู่อยู่เดะ
ครับ
ค่ะ
เนี่ย เกิดว่าลมมันปั่นมัน ปลิวไปสิจักเพิ่นสิอยู่จั่งใดฝนตกแรงๆคือฮอดปู่คือหยังนี่
ครับ
ค่ะ
อยู่บ้าน
โอ้นะครับเนาะ
เออสิโตนเพิ่น
อันนี้นะครับเด้อนะ
ค่ะ
จ้า
ครับฝาก FC นำเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าฝาก FC แหน่เด้อจ้า
จ้า
ครับผมนะครับก็ขอฝากนำแหน่ครับ
จ้า
ผู้ใดมี แรงศรัทธาอยากจะเข้ามาซอยนะครับเนาะ
จ้า จ้า
ค่ะ
ซอยหลวงปู่เพิ่นนะครับเพราะว่าเพิ่นก็อยู่โดยความลำบากนะครับเนาะ
จ้า จ้าคนลำบากนั่นล่ะจ้ะ
ครับ
ค่ะ
ฝาก FC แหน่เด้อมาซอยแหน่เด้อจ้า
ครับผมนะครับ
จ้า
จ้า
มาซอยหลวงปู่แหน่ โอ้นะครับเนาะ
จ้า
<laughs> อยากได้ กุฏิจักหลังคือดีๆเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
จ้าได้บุญกุศลแรงเด้อจ้า
จ้า
พาเพิ่นปฏิบัติ
โอ้มาเห็นกุฏิหลวงปู่แล้วนะครับ
อ๋อ ดูฐานนะคะ ดูยังใช้ท่อเป็นฐานอยู่นะคะ
แบบว่าเพิ่นเอาน้ำใส่เดะเพิ่นเอาท่อใส่กัน
ครับ
ค่ะอันนี้ยังเป็นฐานอยู่นะคะ
จ้ะ จ้าจ้า
โอ้ตีเป็นฐานแล้วก็
เอาท่อเป็นฐาน
จะเอาท่อเป็นฐานนะคะ
จ้าจ้า
แล้วก็
กันมดกันแมงเด้อ
หาไม้เล็กๆมาตี
จ้า
รอบพอได้
พอได้อยู่
นอนเนาะค่ะพอได้นอนปฏิบัติธรรมเนาะค่ะ
เอา จ้า จ้า เบิ่งเอาโลดจ้ะ
ไปทางนี้ได้บ่คุณแม่
ได้จ้ะได้กันถนนทาง
ค่ะ
ที่ปู่เพิ่นเดินจงกรมเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะบริเวณนี้ก็เป็นสถานที่ที่ปู่ได้ใช้เดินจงกรมนะคะ
จ้า
ที่ย่างจงกรมนะครับก็คือ สิบ่เข้าไปเหยียบของเพิ่นนะครับเนาะเพราะว่าก็จะเ
บ่จ้ะเหยียบบ่ได้
จ้ะ
ป็นบาปเป็นกรรมนะครับเนาะ เราก็ยืนเบิ่งอยู่ตรงนี้ก็พอนะครับ
จ้ะ
นี่นะครับก็ถือว่า
ลำบากอีกนะคะคุณแม่
ลำบากเนาะแม้แต่สถานที่เดินจงกรมนี่ก็ยัง
จ้ะลำบาก ขาดแคลนหลาย จ้ะ
ปกติเพิ่นจะสร้างมี หลังคาไว้ให้นะครับเนาะครอบนะครับตาม
จ้ะแม่น หน้าฝนมาก็สิได้สะดวกจั่งซี้ล่ะจ้ะ
ก็ได้สะดวก
ค่ะ
เพิ่นบ่ได้ห้ำเพิ่น
ในการปฏิบัติธรรมเพิ่นนะครับ
อืม
ก็ยังขาดนะครับขาดหลายอันหลายอย่าง
จ้ะขาดหลายอย่าง
ครับแต่ว่า คุณแม่ ต้นเหลียงๆดอกเหลียงๆนี่มันต้นอิหยัง
ต้นแพงจ้ะ
ต้นแพงนะครับเนาะ
อันนี้ใบมันน่ะเห็นใบมันยาวๆใหญ่ๆเห็นใบมันเด้อ
ต้นแพงนะครับ
ต้นแพงเดี๋ยวนี้มันจะขาดจะเบิดแล้ว
ครับ
ค่ะ
คันเราบ่อนุรักษ์ไว้นี่คือ
ก็คือมีตรงนี้ตรงเดียว
นั่นต้นหนึ่งเด้ใบมันนั่นนั่นใบแพงนั่นใบ
อ๋อนะครับ บ่พูดถึงต้นใหญ่นี่ไหมครับ
ค่ะ
อัน
ก็คือจะเห็นนี่ก็คือว่าอยู่ตรงนี้ตรงที่หลวงปู่มาอยู่นี่
จ้าเราก็เห็นต้นเดียวนี่ล่ะเพราะว่ามันอยากดับเบิดแล้ว
แล้วก็มีต้นเดียวพร้อม ครับ
จ้ะ
คนปั๊มเบิดแล้ว
ค่ะ
โอ้นี่นะครับ
แต่ว่าก็เหลือแต่นี่เห็นแต่นี่กับนี่นี่ต้นหนึ่งกับต้นหนึ่งเท่านั้นล่ะ
ครับแต่ว่าต้นนี้
จ้ะ
ต้นแพง
สิใหญ่เนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะต้นนี้มันใหญ่เป็นดอกแล้วมันเวลามันบานมันสิเหลืองเหือๆแล้วมันเหลืองเลยนี่
ค่ะ อืม
อ๋อ
ค่ะ
ดอกแพงมันสิเหลือง
ต้นแพงนะครับเนาะ
จ้ะมันสิเหลือง
นี่นะครับเด้อของ แอดมินก็เพิ่งจะเห็นเป็นครั้งแรกคือกันนะครับเนาะ
จ้ะ
น้องก็เห็นเป็นครั้งแรกนะครับ
ค่ะเดี๋ยวจะส่องดูกุฏิของปู่นะคะ
ต้นสนดเพิ่นกำลังมาปลูกเด้อต้นสนดก็เลย
อ๋ออยู่ไสล่ะคุณแม่
ค่ะใครที่มีกำลัง
ครับ
แรงศรัทธาก็มาช่วยหลวงปู่ได้นะคะ
จ้ะ
อยู่ที่ไหนนะแม่ที่ตั้ง
ยอดน้ำบุญจ้ะยอดน้ำบุญ
ยอดน้ำบุญตำบลเซิมนะครับ
อยู่ที่บ้านยอดน้ำบุญตำบลเซิมนะคะ
ต้นมันใหญ่แท้เลย
ครับเอาแม่จ้าคือต้นแบบแพงเลยเพราะว่าอันนี้ว่าที่ต้นน้อยๆไปนะ
ต้นแพง
ตรงนี้ก็เป็นสถานที่
ดอกก็สีเหลืองเลยดอกก็สีเหลืองงาม
ส่งน้ำของปู่นะคะ
โอ้อันนี้มันต้นใหญ่คัก
อันนี้ใหญ่แล้วมันหลายปีแล้วเนาะ หลายปีแล้ว เวลาเป็นดอกบานมันสิบานเหลืองเออเต็มต้นเลย
เนาะ
นี่เป็น
ครับ
หมองหยังก็ละหมองนิมิตจังซี้นะหม้อง
ค่ะ
ครับ
เทพนิมิตแบบว่า
ค่ะ
ขอได้ซุอย่างจั่งซี้นะ
จ้า
คันผู้เพิ่น
อ๋อ
เว้าเป็นขอเป็นขอได้ซุอย่าง
ครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเคยฝัน
ก็คือ
จ้า
ครับ
คืออยู่นี่คือว่าเป็นปู่ดำกับปู่ห่าน
อืมค่ะ
ครับ
เออจ้ะปู่ห่าน
จ้า
อ๋อ
ปู่ดำกับปู่ห่านอยู่เนี่ยเพิ่นสิ แยกกันรักษา
ครับ
แยกกันรักษาอยู่ตรงจุดไผจุดมันจั่งซี้นะคือนายอำเภอผู้ใหญ่บ้านกำนันจั่งซี้นะ
อ๋อ
จ้าโอ้แยก
ครับเพิ่นสิ
เพิ่นสิมี
แบ่งกันรักษา
รักษานะครับเนาะ
จ้าแบ่งถิ่นรักษา
ภูมิของเขานะคะ จ้า
เว้ามาขนคิงลุก
ก็คือเป็นภูมิปู่ดำกับภูมิปู่ห่าน
จ้ะ
ค่ะ
นะครับเนาะ
จ้ะ
โอ้นะครับเนาะ
มันเป็นของเพิ่นอยู่เป็นภูมิของเพิ่นอยู่
ครับ โอ้ตรงต้นแพงนี่ก็น่าจะเป็นของเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นก็อาจจะสถิตอยู่ตรงนี้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้า ก็ เพราะมันเป็นมันใหญ่มันก็ต้องมีหม้องจะเพิ่นสถิตล่ะ
ครับเพราะว่าปกติต้นแพงที่เห็นนี่สิบ่ใหญ่ปานนี้
จ้า
บ่จ้ะมันสิหลายเป็นร้อยปีแล้วติเนาะ
อืม ครับเป็นร้อยนะครับเนาะ
ค่ะ
จ้ะสิเป็นร้อยปีแล้วล่ะ
ถึงจะใหญ่ได้ขนาดนี้นะครับเนาะ
จ้ะ ต้นไม้ซั่วสิใหญ่ขนาดนี้มันต้องเป็นร้อยปี
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าปกตินี่ต้นแพงนี่
เพราะว่าเราเกิดมาเราต้องเห็นโลดแม่นบ่เรา
ครับ
จ้า
ก็สิได้60 70ปีแล้วแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
อายุอะ
จ้า
ครับ
มันต้องกลายนั้นก่อนนั้นแล้ว
อืมจ้า
ครับ นี่นะครับเนาะ
จ้ะ
เอาคุณแม่พาย่างไปทางพุ่นจักหน่อยนะครับ นี่นะครับเด้อกลับมาเบิ่งบริเวณ
ยอดน้ำบุญ
ยอดน้ำบุญนะครับเนาะสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับเนาะ
วัดยอดน้ำบุญ มาตั้งใหม่จ้ะ
มาตั้งใหม่นะครับก็ยัง
เพิ่งบุกเบิก
บุกเบิกนะครับเนาะ
บุกเบิกปีแรกโอ้ปีสองนี่แหละจ้ะ
ปีที่สองแต่ว่าก็ยังขาดหลายอันหลายอย่างเนาะ
ปีที่สอง ขาดหลายอย่างอยู่
นี่นะครับญาติโยมเพิ่นก็มาปลูกผักเนาะ
จ้ะ
ปลูกผักปลูกอันนี้ไว้นะครับเนาะเพื่อที่จะได้
ใส่
ไว้ใส่จังหันนะครับเนาะ
ทำอาหารเช้า ทำอาหารจังหันนะคะ
นี่นะครับก็
ไปมุมใดมุมถึงที่บ่
ครับย่างไปทางพี่แหละครับครับทางเก่านี่แหละครับ
ไปที่บ่
จ้า
ครับ นี่นะครับ
นี่ล่ะหม้องปู่อยู่ก็ได้แต่ลิโตนยามเวลาฟ้าฝน
ครับ ครับ
ก็คือน้ำเพิ่นเนาะโอ้ยปู่อยู่จังไดเนาะฝนตกแห้งเนาะ
ครับ
ปู่สิบ่เปียกเบิดบ่เนาะต้องสินอนหลับได้
ครับ
เพิ่น
โอ้ยนะครับ
สี
ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วนะคะ
นะครับสังกะสีก็นี่ นะครับก็ถือว่าลำบากนะคุณแม่
ลำบากลำบาก
ครับ
นี่นะคะยังเอา
แต่เพิ่นก็ แบบว่าเพิ่นก็ทนอยู่แบบว่าเพิ่นมาเป็น
ฝาห้องน้ำมากัน
ครับ
ปฏิบัติจังซี้นะเพิ่น
ฝนนะคะ
ปฏิบัติเพิ่นก็เลยทนอยู่ไป
มาที่เฮาสิย่างจากคนเข้าไปหม้องที่
เพิ่นว่า
ครับก็คือตรงนี้นะเป็นเขาเอิ้นว่าตาน้ำว่าซั่นครับ
เจ้า จ้าตาน้ำตาน้ำแบบว่ามันสิบุ่นมามันก็สิไหลลงไปพุ่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
มันใส่เฮาใส่เพิ่นพุ่นล่ะ
อ๋อครับอ้าว
น้ำ
นี่นะครับก็คือตรงสถานที่ตรงนี้ โอ้น้ำก็ใสดีนะคุณแม่เนาะ
จ้าใสดีจังว่าคันบ่มีหญ้าแฮ่งสิใสคันบ่มีหญ้าแนวนี้ขึ้นนี่ได้แฮ่งสิใสดี
ครับ อ๋อ
อืมค่ะ
ตรงนี้เป็นตาน้ำเลยนะครับเนาะ
จ้า
เป็นตาน้ำเป็นยอดน้ำบุญนะครับ
จ้า
ค่ะพอดีคุณพ่อมานะ
นี่นะครับ ส่วนขวานไม้ตรงนี้แต่คุณแม่เป็นขวานอิหยังนี่
อัน นี้ไม้แค้นจ้ะไม้แค้นเพิ่นพุ่นล่ะเพิ่นเอามา
อ๋อ
เทียน
เอามาแต่ไสนี่ครับ
โอ้ไม้ตะเคียนเด้อพ่อ
ว่าหันเอาแป้งมาลูบแหมจะเห็นเลข7กับเลข
โอ
อ๋อ
้
อยู่ในห้วยแหละครับ
เอาแป้
อืม
งมาลูบเห็นเลข7กับเลข9
9จ้ะ
อยู่ในห้วย
เนี่ยเอาแป้งมาลูบเทื่อนึงแล้วเดะเนี่ยเห็นเลข7 กับเลข9แต่คือยังคน
รถจกก็เลยเอาขึ้นมาไว้นี่
อืมยังบ่มีหลังคา
เขียนนี่แหมตัว
อ๋อ
คือคนเขียนนี่เดะยังว่า
เอาไว้ให้เพิ่นอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ว่าสิมาลูบอีกอยู่นี่
ครับ
ครับ
สิมาลูบอีกอยู่
นี่นะครับเนาะเพิ่นก็เห็นเลข7เลข 9
เดี๋ยวใกล้มื้อมารูปอีกเนาะแม่เนาะ
จ้าสิลูบอีกอยู่
ครับ
ค่ะ
ก็คืออันนี้ใช้โซลาร์เซลล์
จ้าโซลาร์เซลล์
ในวัดนี่มีโซลาร์เซลล์4แผ่นนี่แม่นบ่ครับ
จ้า
โอ้นี่นะครับเนาะก็คือ
น้ำแห้งอยู่คันมันแดดน่ะน้ำไหลดีอยู่คันมันแดด
จ้ะอืม
ครับ
ของก็เอามาใช้
ครับ
ครับบ่ทันได้พอ
โอ้
ปีดอก
ครับเราก็สิได้ใช้เนาะครับเนาะ
พอ ครับของก็เสียมาใช้
นี่นะครับก็เป็น
เพราะว่าหม้องนี้มัน น้ำมันบ่แห้งจักเที่ยก็เลยเอามาตั้งไว้นี่
ครับ
อืม
ครับ
น้ำมัน
ค่ะ
ก็เลยเอามาตั้งไว้นี่
บุ่มตลอดเนาะมันก็บ่แห้งแล้ว
อยู่ตลอด
จ้ะ
มันบุ่มตลอด
บ้านเซิงก็ใช้น้ำอยู่นี่แหล้ว
จ้ะ
อ๋อก็คือตรงนี้เป็นยอด
น้ำประปา
ค่ะ
น้ำยอดน้ำ
บ้านเซิมบ้านท่าบ้านซีบ้านเหีวก็คือใช้แต่พี้ล่ะไปเพราะว่ามันไหล
ถ้ามันเฮ็ดดๆ ฮื้อป่าฮื้อหยังออก
ครับ
ลงไปแต่พี้เด้น้ำ
ดีๆนี่
ครับ
จ้ะ
น้ำตามด่านบ่มีหญ้านี่เด้
อืม
จ้ะ
น้ำสิ
ไปนี่ก็ไหลลงสงครามแม่นบ่ล่ะไหล
ใสเห็นฮอดตัวปลา
จ้ะ
ครับ
ลงสงครามแล้วลงโคลนไปพุ่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
ลงทะเลลงน้ำโขงพุ่นล่ะบัดนี้
จ้ะอืม
อืมครับ
น้ำสายนี่
ลงห้วยสงคราม
นะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ตลอดปีตลอดเดือนตลอด
ขึ้น
อ๋อนะครับเนาะ
มื้อตลอดเว็น
ค่ะ
ทุกวินาทีอะนะบ่มีนั่นว่าสิบ่บุญ
อืม
ครับ ที่พามาเดินดูเดินชมภายในบริเวณวัดนะครับเนาะ
จ้าสวัสดีจ้า <chuckles> สวัสดีจ้า จ้าสวัสดีจ้า
จ้ะก็ขอขอบคุณนะคะที่พ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
จ้า
าทางช่องแอดมินเดินชมวัดนะคะ
จ้า
จ้ะขอบคุณค่ะจ้ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะคุณพ่อค่ะ
ขอขอบคุณคุณพ่อนะครับเนาะที่พาเบิ่งวัดนะครับเนาะพาเดินชมนะครับ
ครับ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  ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยววันหลังทางช่องจะมาใหม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า ยินดีต้อนรับนะจ้าเด้อ <chuckles>
จ้า